สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวกับนี่ แกงหน่อไม้ดองค่ะ แกงหน่อไม้ดองใส่ไก่ เป็นแกงตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ แล้วก็ส่วนอันนี้เป็น แกงซี่โครงหมู เหลือซี่โครงหนึ่งนะคะ <laughs> จากคลิปที่แล้ว เนี่ยค่ะ เหลือหน่อยนึง มินก็เลยเอามาแบบคลุกข้าวเลย แล้วก็มีน้ำพริกปลาร้าถั่วพูนี่คือช่วงนี้จะเห็นบ่อยนะคะ เพราะว่ามินเก็บได้ทุกวันเลยค่ะ มันจะออกประมาณวันละสิบลูกอะค่ะ ที่เนี่ยค่ะ ประมาณลูกแบบกำลังกินมันก็จะออกประมาณสิบ แล้วลูกเนียงเนี่ยแก่มากเลยนะคะ มิ้นดองไว้แล้วแบบมันไม่ค่อยอร่อย มิ้นก็เลยไม่ได้เอามากินนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะหา ลูกเนียงสดๆ แล้วก็พวกสตอลูกเหลียงที่มีคนบอกว่าอยากให้กินแล้วก็ให้กินพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวถ้ามิ้นหาได้พร้อมกันเดี๋ยวมิ้นจะมาทำคลิปให้ดูนะคะ แต่ช่วงเนี้ยคือด้วยความที่โควิดอะไรเงี้ยมิ้นก็จะไม่ค่อยได้ออกข้างนอกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วแบบแม่ค้าที่เขาขายรถพุ่มพวงอะค่ะ ปกติมิ้นจะซื้อรถพุ่มพวงที่มันจะมีเป็นพุ่มพวงตามรถอะค่ะ ที่เขาขายผักอะค่ะ ก็เหมือนเขาน่าจะติดโควิดมามิ้นไม่แน่ใจ คือเขาไม่ได้ขายมาเป็นเดือนแล้วอะอืมคือมิ้นไม่รู้ว่าเขากักตัวหรือว่าอะไรมิ้นไม่แน่ใจแต่ว่าคือ แล้วผักร้านอื่นมี แต่ว่ามันมีแต่ผักกวางตุ้งผักถั่วมีอะไรเงี้ยมีแค่นั้นค่ะ ไม่ได้มีแบบผักอะไรแปลกๆมากเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ มินก็เลยผักก็เลยไม่ค่อยมีเนี่ย เวลามิ้นถ่ายคลิปมินก็เลยโอ๊ย ไม่มีผักแปลกๆให้กินเลย รู้สึกไม่ตื่นเต้นเลย <laughs> รู้สึกมันไม่ตื่นเต้นเลยเวลาไม่เจอผักแปลกๆ เดี๋ยวขยำก่อนนะคะ วันนี้มิ้นใส่ข้าวเยอะมากอะ แต่น่าจะหมดแหละเพราะว่าช่วงนี้มิ้นกินข้าววันละหนึ่งมื้อแล้วก็แบบ มิ้นก็จะพยายามกินเยอะๆเพื่อที่แบบว่าตอนเย็นจะได้ไม่ต้องหิวอะค่ะไม่งั้นถ้าตอนเย็นหิวมันก็ มันก็จะควบคุมไม่ได้คือมิ้นทำ ไอ เอฟ อะค่ะ ไอ เอฟ คือกินมื้อหนักๆไปเลยหนึ่งมื้อแล้วก็ มื้อเย็นจริงๆอะมื้อเย็นเป็นมื้อที่อร่อยมากสำหรับมิ้นนะคะคือมื้อเช้านี่มิ้นเป็นคนไม่ค่อยหิวเท่าไหร่อะที่มิ้นกินก็คือแบบ เขาบอกว่าถ้าไม่กินอาหารตอนเช้าจะเป็นอัลไซเมอร์มิ้นกลัวเป็นอัลไซเมอร์ยิ่งทุกวันนี้ก็ขี้หลงขี้ลืมอยู่แล้วด้วย <laughs> ขนาดอายุแค่นี้นะมิ้นยังขี้หลงขี้ลืมเลยอะจริงๆเดี๋ยวลองกินลูกเนียงดูว่ามันจะกรอบไหม อืมมันเหนียว กินได้แต่ไม่กรอบ ไม่ค่อยแซ่บ กวางตุ้ง อืม กรุงเทพอยู่กรุงเทพแบบว่า หาผักผักแปลกๆกินยากอะถ้าอยู่ต่างจังหวัดเราก็ยังได้กินผักนู่นนั่นนี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมผักแบบว่าที่แบบคนเมืองหลายๆคนไม่รู้จักอะไรเงี้ย อันนี้มันกินแต่ผัก ผักเบสิก ที่ใครๆก็รู้จักอะไรเงี้ยค่ะ อืม หน่อไม้ดองใส่กะทิอร่อย อันนี้ไม่ได้ทำให้ดูเพราะว่า ตอนแรกอะ มิไม่ได้ตั้งใจจะทำคลิปกินเลยไอ้หมายถึงหน่อไม้ดองอะค่ะ อืม กวางตุ้งหวานมาก ลูกเนียง ลูกเนียงดองค่ะ เดี๋ยวหาลูกเนียงดองสดๆมาถ่ายคลิปให้ดู ไม่มีซุปให้ซดเลยอะ <gasps> คลิปนี้ไม่มีคนทักแน่เลยว่า ปกติมิ้นจะโดนทุกคลิปเลยเรื่องมารยาทในการซดมิ้นตั้งใจนะทุกคนมิ้นตั้งใจเองที่ว่าซดให้มันดังๆอะ มิ้นกินข้าวคนอื่นอะไรเงี้ยนั่งกินกับคนอื่นมิ้นก็ไม่ซดดังขนาดนั้นแต่ว่าเนี่ยทุกวันนี้มิ้นถึงแบบว่านั่งถ่ายคลิปคนเดียวอะ เอาให้ท่านผู้ชมดูอย่างเดียว <laughs> ไม่ให้คนในบ้านเห็น ใครมาดูคลิปนี้นี่ไม่ต้องหาเรื่องมารยาทเลยนะ เรื่องคือเรากินแบบแนวบ้านๆอ่ะคือแบบ มันก็มันก็แค่เรื่องกินอะเนาะมารยาทอย่างอื่นมันก็มีอยู่ เรื่องกินอะไรเงี้ยคือเราไปกินข้างนอกอะไรเงี้ยเราก็รู้อยู่ว่าเรากินที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ อย่างทำคลิปอาหารเหมือนกันบางบางคนก็มาเม้นเรื่องแบบ พูดง่ายๆกรมสาธารณสุขเข้าเข้าคอมเมนต์มินนะคะ ควรใส่ถุงมืออะไรเงี้ยเรากินเอง ไม่ต้องใส่ถุงมือก็ได้มินว่า มัวแต่ใส่ถุงมือไม่ต้อง ไม่ต้องทำอาหารกินแล้ว แต่ก่อนมิ้นอะเป็นคนแบบด้วยความที่เราไม่เคยแบบเป็นคนสาธารณะใช่ไหมคะ เวลาใครมาเม้นอะไรมิ้นรู้สึกมิ้นแคร์มากคือแบบมิ้นรับไม่ได้อะอะไรที่มันไม่ใช่อะไรเงี้ยมิ้นจะทุกวันนี้มิ้นเริ่มชินแล้วก็ทำตัวให้มันชินอะไรเงี้ยค่ะ มิ้นเป็นคนที่ค่อนข้างแคร์คำพูดของคนอื่นทุกวันนี้มิ้นก็ เฉยๆค่ะมาว่าอะไรมิ้นก็ไม่ตอบกลับ บางคนก็คุกคามยันครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมินก็เลย มินก็เลยแบบว่า ไม่อะไรเกี่ยวกับครอบครัวเลยก็คือ ก็คือใครดูมินก็อยากให้แบบโฟกัสแค่ที่มินแค่นั้นไม่อยากให้โฟกัสแบบที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเชื่อไหม YouTube มินอะใครจะมาด่ามินอะไรนะมินไม่เคยบล็อกใครเลยไม่เคยบล็อกเลยจริงๆ ปล่อยให้ว่าไป เมื่อก่อนอย่างเรื่องเล็บใช่ไหมมินจะไว้เล็บอะ มินก็พยายามปรับคืออะไรที่เราแบบพยายามปรับได้มินก็จะปรับอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าอุ้ยเราไม่ปรับเลยมันก็ไม่ใช่ แต่เราก็ต้องขอเวลานิดนึงอะไรเงี้ยคนเราอะเนาะ ไม่ใช่ว่าจะปรับได้ปุ๊บปั๊บ มินเป็นคนชอบทำสีเล็บมาก ทุกวันนี้ก็คือแบบ พอดีจังหวะ โควิด โควิดทีเนี้ย คือมันไปไหนไม่ได้แล้วทีเนี้ยมันไม่มีอะไรแบบว่าหลอกล่อเราไงปกติเวลามิ้นไปแบบเดิน เดินตลาดหรือว่าอะไรเงี้ยมิ้นเจอแบบเขาทำเล็บอะไรเงี้ยมิ้นก็แบบทนไม่ได้อะมิ้นก็จะไปทำอะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ยพอ สถานการณ์โควิดอะไรเงี้ยค่ะคือเราไปเราไม่มีไม่มีที่ไหนแบบว่าเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ ไม่มีสิ่งหลอกล่ออะค่ะมิ้นก็เลย ไม่ได้ทำตั้งแต่นั้นไม่ได้ทำพอเราไม่ได้ทำเราก็เออ เราก็ทำได้นี่หว่าอะไรเงี้ยมิ้นก็เลยตัดสินใจที่เออในเมื่อเรากินข้าวกับมืออะคือมันมีคนดูหลายคนอะไรเงี้ยมินก็เลย อ่ะ ไม่เป็นไรคือ ไม่เป็นไรก็ไม่ไม่ก็ไม่ทาละ อย่างซดน้ำแกงอ่ะ มินบอกไว้เลยว่ามินจะซดเหมือนเดิม <laughs> เพราะว่า มินว่ามินซดแบบนั้นมันอร่อยดีอ่ะ อืม ลืมกินอันนี้ทุกที ไม่ค่อยได้กินเลย หน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองนี่เอามาจากบ้าน ลูกเนียงรสชาติไม่ผ่านเลย มิ้นเอาลูกเนียงที่แบบ ปากมันอ้าแล้วอะค่ะ ซึ่งมิ้นไม่ชอบกินอยู่แล้วไอ้ที่บางคนแนะนำว่าลูกเนียงเอาไปฝังทรายเอาไปปลูกอะไรเงี้ย มิ้นว่ากินสดอร่อยกว่ากินสดที่แบบว่าลูกมันยังไม่อ้าที่มันยังไม่โดนน้ำอะค่ะ ลูกเนียงแบบนั้นจะอร่อยกลิ่นมันไม่แรงด้วยอะไรเงี้ยแต่นี้กลิ่นแบบปกติลูกเนียงก็มีกลิ่นอยู่แล้วพอพอมันเขาเรียกอะไรพอมันเริ่มแก่ปากมันเริ่มอ้าอย่างเงี้ยค่ะพวกลูกเนียงกลิ่นมันแบบเหม็นมากแล้วทีนี้มินเอาลูกอะนะช่วงที่แบบว่ามันเป็นช่วงปลายๆของลูกเนียงแล้วมินเอามาดอง กลิ่นแบบฟุ้งทั้งบ้านเลยมินต้องเอากระปุกลูกเนียงไปไว้ข้างนอกอะค่ะโอ้โหไม่ไหวเลยอะ น้ำพริกปลาร้า โอ้โหวันนี้มินกินข้าวเยอะมาก ก็พยายามจะกินเยอะๆเลยเพราะว่าตอนเย็นจะได้ไม่หิว หน่อไม้อร่อย อร่อยมาก หมดเกลี้ยง <laughs> โอเค วันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามาชม รับชมมินแล้วก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้มินแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์มินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ